บาแล้วได้แบบน,นี้ได้ทรงใหม่แม่ดีใ,ใจไล่ฝากไล่กับบมโหประซ่าขอบใจไล่ตามปัวอย่างขอบใจพี่แอวแล้วก็พี่ซุม่มเคยว่าอื้งพีซุ่มเคยเฉพาะกันพี่ซุม่มพี่แอลเนาะที่เคยช่วยให้อ้ายคอยนิ่เป็นผู้สร้างยูทูบ สบายดีเวอร์สุขูมสุขคนยินดีตอนหับเขาสู้สองหยับเอาเวอร์โมนี้คอยกับน้องทรายกับบ่ได้เขาห้วยเขาป้าเนาะอยู่บ้านนั่นแหละตอนนี้กำลังอยู่กลางเรือนแต่ว่ามื้อนี้สีมาเห็ดกินนี่นี่มูตัวหนึ่งเห็นบาะมูกระปรี้ใหญ่เนานะซำพอดีกินนี่แหละเขาสีปิงกันโตเลยเนาะสีมาปิงแล้วก็เห็ดแจ้วเนาะเากินในยตอนแรงมื้อนี้ สิเอิญพ่อแม่มากินน้ำนกับนอ้องๆแม่นาะมากินน้ำเพราะว่า,ามีเงินทีเอฟซี FC มาให้ให้คอยในเดือนนี้มีซ้อนานลนั่นก็คือพี่แอ๋กับพ um, ี่ส้มที่เป็นโอนเงินมาให้ก็เลยอยากมาขอบใจแนหะเอิญพ่อแม่กับน,น้องๆนุ่งๆเขามาขอบใจนะในชิปนี้เนาะ โอเคตัวนี้กับซีงิตของกินก้อนนี่ตีอ้งมูตัวนี้ก้อนเนาะแล้วกัมามาเอิญบัดมันสุกแล้วมาเอิญกินน้ำกันแล้วของอินโมทับกัสซีอ้อนนี่แลหละของซีไข่ของซีไข่เอาจะซอยซอยแล้วก็มาตั้มตั้มใส่กระตุมูน้ำแล้วก็มาผ่าใส่เวลาเฮาวปี้ เอาลองทรายตันเลยตันมันขาดเออโบแมนขาดพอไข่ไคแต่เราจะใส่แป้งนัวหน่อยนึงใส่ร้ายเพราะว่ามีแจวนะคะเห็ดแจวคมๆนี่แหละใส่ลงไปใส่เกลืออีก ทำให้มันมุ่นตำมุ่นแล้วจึงมาทาใส่ใมันหอมเวลาเฮาปี่เติมมะเพ็ดใส่มะเพ็ดหน่อยนึง่าจะใส่ใส่นี่แลใส่ลายเอาตาลงไปทาเอาใส่เผ็ดลายนี่กยเวลาเฮาปี่มันจะชิ้วมะเพ็ดมะเพ็ดใหม่เนี่ยบ่ค่อยกักปันใด เบิ้มสิตำแบบนี้ตักตโอเคตอนนี้หักตำเรียบร้อยเดี๋ยวเข้ามาผ่าใส่นี่เ้เอขามือจับหดแล้วเขาจะพ่าใส่

นี่กระทาเรียบร้อยแล้วบเขาจะมาปีกเลยนีย่ดังไฟท่าแล้วอยู่นี่เรียบร้อยเห็นบอกว่า,าดังไฟขั้นมาปีก ในขณะที่เรากำลังปี้เราจะมาเห็ดแจ่วก้อนนะไี่น้องนี่เราจะเอาผักบัวนี่ซอยเห็ดแจ่วคมๆเพราะว่ามีบีนั่ะเราใส่ซอยผักบัว จก่เซทั่วนี่แหละอันนี้เห็นบอกไ่ไซอยขานี่ให้น้องสายต่ำพอ,อและสันมีส็นแจวเ,เอาต่ำบ้าต่ำขาจีซอยอันนี้ผักผักยูดใบขี้ยูด อันนี้ก็คือผักของจีนนะแต่ว่ามันโมลายนะน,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 นี่เรียบร้อยเลยสำหรับแก้วมื่อนี้เห็นป่ะน,นี่มะเพ็ดแล้วก็ผักบัวข่าแล้วก็ใบขี้ผูดหรือว่า มังนาวแล้วก็ผักหอมจีนอันนี้ขาดโบไดก็คือข้าวคั่วเนาะหลังจากามูที่เฮาปีสุกเฮาจึงมาปรุงเลยแล้วก็กินข้าวปรุงไว้ต้นนี้มันจะบ่แสบโบเผ็ดแจ่วต้องแบบนั้นนี่เหลือเป็นนัวนี่อีนน่เฮาขาดบ่ได้ดดต้องใส่แน่นอน,นรอทาอีกแป๊บประมาณ2 0นาทีน่าจะสุกแล้วตอนนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วแต่ขึ้นไปกินอยู่ทงเฮือน วานยูนีกน่กัอากาศกับบุคคลดีปันได้เนาะบึงคือไก,าาสก,าาสก่สิตกฝนสิตกนี่เห็นบ่สุกเรียบร้อยปีโอ้มันหัก, <c oughs> ออกเอาเมืออยู่เท้งเพือนแหละตอนนี้ เห็นบอกอันนี้มันค่อนข้างดำเพราะว่าอันหัวสิไข่มันไหมเดี๋ยวมันหอมดีนะย,ยังใส่หัวสิไข่เห็นบอกสีเหลืองหมดแล้วเหลืองของต้องนี่เขจะมาหั่นก้อนแล้วจงกินนะ เปียงเป็นเปียงเลยเลยละอ้้หอมเยเห็นบก่กให้พี่น้องเบิรงไหม,มนั่ง,งนั่งทั้งนี้ทั้งนี้อย่าบางอบเออ

ใส่น้ำปลาอีกทำพห้มหอมอนีนเง็นบีมัน โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยเลยเหาเฮ็ดเนาะตัดแล้วแล้วก็วแจวส่วนตัวน,นี้นี่แม่นหัวแล้วก็ตีนมือมันนะนี่จะปะบนเดียวอันนี้แม่นเข้าติดเข้าเอาน้องสายไปเอินเบิ่งพวกพ่อแ,แม่แล้วก็น้องๆมากินน้ำกันโอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยเลย เอิญพ่อแม่แล้วก็ตุ๊กน้องๆเขามากินน้ำแล้วก็มาทำความรู้สึกของเขาเจ้าแต่สําหรับค่อยเนี่ยค่อยต้องขอบใจก่อนเนาะขอบใจพี่แอลแล้วก็พี่สุ่มที่เขามาให้กําลังใจมาตลอดโดยเฉพาะพี่ซุ่มนี่นะแต่เขายัางยังอยู่เวียดเนะบทันผ่าน,นเน,ยนอย่างยูทูบเนี่ยังบทันผ่านนี่พี่ซุ่มนี่เขามาให้กําลังใจมาตลอดมาเมนนะ พอปัจจุบันนี่เพื่อนก็นได้ส่งเงินมาให้นะ mm hmm. แล้วก็พี่แอลพี่แอลก็ได้ส่งเงินสามเทือ่เทือนี่ก็เป็นเทือดที่สามจะได้ก็ต้องขอบใจและลายนาะที่มีน้ำคิดน้ำใจมาสวยเลือดให้คอยมาตลอดเนาะแต่ก็ตัวน,นี้คอยมีคลองฟากบางทีห้น,อน้องนะว่าน้องสายนี่เคยออกคลิปน้ำกันน้ำอขอดก็เลยซื้อส่งอันนี้ส่งซื้อมาให้เพือนเนาะ เพราะว่าคลิปก่อนนั้นคอยบ่ได้ซื้อแต่ว่าคลิปนี้คอยยังมอบให้เพิ่นนี่สิโซ่ตัวนึงอาจจะมาแกะให้เบิ่งเลยสําหรับโซนี่ส่งเปนส่งส่งเส้มส่งเส้มพอดีเลยสําเพิ่นนี่แหละเอาไว้ก่อนวันนี้เฮาจะ แม่แต่นั่นแหละน้องสายก็บ,บคุคคลผู้ภายในพาสกางมาแต่เพื่อนกับขรอบใจันแหละมีผู้ใหญ่ใจดีที่มาอุปนุนมาช่วยเรือเฮาแล้วก็วันนี้เราจะมาทำน้องๆนะความรู้สึกขวาเเ้าร้แต่สิ่าทำน้องสายก่อนที่มีคนมาช่วยเหลือนะสำหรับความรู้สึกน้องสายที่มีคนมาให้เงินให้ อาหารการกินเฮานีา่ครับน้องสารู้สึกว่าใ,ใดสำหรับข้าพเจ้าเองก็มีความรู้สึกภูมิใจที่มีคนมาส่วยแบบคนทุกคนจนโดยเฉพาะกำะแมนพี่ซุม่มพี่แอลเนาะที่เคยส่วยให้อ้ายคอยนิดเป็นผู้สร้างยูทูบแล้วก็มีการส่งกำลังใจให้เราก่อนซี่านได้ยูทูปกับซีแมน พวกจุพี่ๆนี่แหละสวยอ้ายขอยจริงสามารถผ่านได้ถอดมานีเนาะสำหรับอา,อาหารการกินนี่ก็ขอบใจที่ทางพี่ซุม่มพี่แอลได้ซื้อแบบได้ส่งเงินล้วก็ให้อายคอยละอายคอยกับซื้อของกินของยากเราจะมาเลี้ยงให้น้องๆนุง่นง,งพ่อแม่นี่ ความรู้สึกคอยกะภูมิใจกะบผมมียังสิบเอวไลายต้องขอขอบใจสำหรับซองพี่เนาะหรือว่าพี่พี่แอลกับพี่ซูมเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือคนทุกคนยากในนี้เนาะได้ขอขอบใจแน่น,น,นอนโอเควันนี้เขาจะถามน้องสายวันนี้ความรู้สึกของน้องสายรู้สึกว่าได้ทีมีคนมาให้เงินให้เฮ้า ความรูสึกของน้องอดีใจและภูมิใจที่ช่วยเลือกละขอบใจแต่นอกก็ได้เล่าในนี่แหละเพราะวะอยู่บ้าน,าน,าน,นเฮา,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 านี่เขาก็บ่ค่อยถนัดปนญดาเรื่องภาษากลางเราดึงแหล่งภาษาลาวอหละเนาะแล้วก็เขาจะมาถามพ่อความรู้สึกของพ่อที่มีคนม,มาให้เงิในแบบนี้รู้สึกว่าในใดพ่อเขาดีใจแล้วช่วยเงนะินอนชาวแอลก,กั พิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์พ่อ,อก็ดอกดีใจแล้ววันนี้ใครทันดี้พ่อฮันดี้นะข่อหบอกอุใจแล้วะจะได้พ่อกับแต่ดีใจแหละบุญทำอื่นสินอกจากขอบใจหรือว่าขอบคุณของพวกเฮาพนวะจากสิ่งเบาะแหนอื่นได้นะแล้วก็ต่อไปเราจะทำแม่ความรู้สึกของแม่ที่มีต่อ,อ ผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเงินมาให้แม่รู้สึกว่านอะดรแม่ดีใจไล่ฝากไล่กับบัวหูประซาขรับใจไล่พีเอลกับเบาซุ่มแต่ว่าของแม่เนี่ยจะเอินเบาซุ่มแต่ว่าของข่อยหรือว่าน้องๆเขาจะเอินแบบพี่ซุ่มเนาะจะได้ใจไล่เด้อก็ไม่แต่พวกเฮาบดได้นี่ก็ไม่แต่ความมุ่งสิจังอยู่ในใจก็ไม่แต่ดีใจอะไรแล้วก็ต้องขอบใจไล่ ทีทางสองทานนะทีมีน้ำจิตน้ำใจแล้วก็ต่อไปเราจะเริ่มกินอะไรอาหารการกินทีมือนี่นะตีงูนะทีเขาตีงใบเรียบร้อยแล้วก็มีแจวคมคมเอามาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินเขาน้ำกันเอาลงมือกินหลังจากเขากินเขาแล้วให้น้องสายลองใส่อันส่งว่ามันิถ้ดหรือบ่ เป็นของฝากทำอิดที่คอยซื้อให้นะเราวเอีฟซี่หลายคนเขาทามห้านะจันได้คือโบเห็นซื้ออันส่งเสื้อให้น้องสายมาใส่ราะว่าเพื่อนกันเคยออกคลิปน้ำกันวันมาซื้อกกมาแต่เมืองเ็าเลยซื้อจะส่งนั่นแหละ ก็ว่าลองชา,า,ายเก็ว่าอยากได้ทรงเซมนอยากได้เสื้อเซมแต่ว่าไปสอกเสื้ออันบูมี่ก็เลยซื้อแต่ทรงตัวเดียวแสบแสบซีมมันกรอบดีขนาดเนาะเอาลองใส่เบื้องหันทรงเบื้องสิง เอวห่อให้สุกใหม่ๆเอาลองบึ่งงามนี่แมนดแมนจี้ได้นน่เขาแต่งพี่น้่งส่งแตง่ง โอ้งามนี่โอ้พอดีเป๊ะเลยเนาะนีะ่นี่ได้ส่งงามๆแล้เยอะพิคา,านออกคลิปเห็นบ่ให้พี่น้องเบิงบ่งบึ้งเออโอ้โอเป็นบ่าวแล้วได้บัดน,นี้ได้ส่งใหม่นี่โอเคพอดีเอาปดคืนอีกแบบน,นี้จึงกำลังกินอีกปดคืน ตอนแรอนกอับน้าอาบท่ากินไส้ตอนนี้ยังบม่ทันอาบน้าอัสักโอเคสำหรับคลิปนี้คากน่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะก็ะได้ก็ต้องขโมกขับใจทุกฐานที่เขามาเบ่งมาชมแต่ตุกจนจบถา้าใครที่ยังบ่ทันกดติดตามก็สมัครกดติดตามได้หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อประลาดมีคลิปหม่ๆก็จะได้ชมอีกนะโอเคแล้วก็อยู่นอกมีอย่างสีเบาตื้น สำหรับข้าพเจ้าก็มีอย่างลายเนาะต้องขอ้ขอเข้าใจสำหรับซองพี่ๆคือพีแอลและพีสุ่มเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจเพราะว่าทั้งข้าพเจ้ากับบบเคยได้กินขอกกินเนวนี่เนาะอันนี้กับแมนการช่วยเหลือของพี่ๆทั้งสองเนาะสนับสนุนแลวกาน,นี่มันอายซื้อมูนี่มาเฮ็ด มาเฮ็ดกับมือพันเองนะมเาเฮ็ดแลวก็มาแตงให้น้องๆนุ่งๆกินเพียะว่าเอาแฮนแล้วแม่ห่วงข้าพเจ้าก็มีความหูซึกภูมิใจที่สุดนเนาะเพราะว่าแต่เกิดมาก็บ่เคยได้เงินเพราะว่าพี่ๆทั้งซองด้วยนะข้าพเจ้าก็มีความหูซึกดีใจที่สุด แต่บ่มียังสบว่าลายมันไดนัน่นอนและขอบใจแล้วพีพ่่ทั้งสองขอใจ <c oughs> ทุกผ่านในข้ามูลบิยมส่วเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย